สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะเพื่อนๆ ก็นะไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเนาะ ก็อย่างที่เพื่อนๆหลายๆท่านทราบดีเนาะว่าช่วงนี้มายาก็คือไม่ค่อยสบายเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ วันนี้นะก็จะมานั่งกินอาหารเช้าแล้วก็จะมานะคะนั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ ทักทายกันไป ก็ <coughs> เมื่อวันที่ 8 นะคะที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็นะได้ไปหาหมอเฉพาะทางนะคะ เพื่อนไปทำการนะคะตรวจอุลตราซาวด์ช่องคลอดอีกรอบนึงเนาะก็คือครั้งแรกตอนที่ไปโรงพยาบาลก็คือเขาทำCT สแกนให้เนาะ แล้วทีนี้ก็คือพอหลังจากว่าเขาพบนะคะพบก้อนเนื้องอกเนาะเขาก็ส่งตัวไปหาหมอเฉพาะทางก็ใช้เวลานะเพื่อนหาหมอเฉพาะทาง ก็วันที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล2 วัน วันที่ 15เนาะวันที่ 15 เดือนอะไรเดือนมีนาเนาะ15 เดือนมีนา ก็รอหมอเฉพาะทางมาเป็นแบบว่า20 วันนะ20 21 วัน กว่าได้เจอ ทีนี้ก็หมอเฉพาะทางก็ทำการนะคะอุลตราซาวด์ในช่องคลอดอีกรอบนึงเนาะพอทำการอุลตราซาวด์ในช่องคลอด ก็นะคะเจอโรคเพิ่มอีกนะคะ <laughs> เจอโรคเพิ่มอีกก็คือเจอซีสต์ในรังไข่นะเป็นก้อนซีสต์ในรังไข่อีกนะคะก็คือเป็นก้อนที่ทำให้มายาเนี่ยปวดท้องต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะว่ามันอยู่นะคะ มันอยู่ที่ข้างขวาไอ้ตอนนั้นที่ปวดอ่ะก็คือตอนนั้นก็คือที่หมอบอกว่าเป็นเนื้องอกนะก็คือมายากะว่าต้องไปอีเนื้องอกก้อนนี้เนี่ยแหละ ที่ทำให้เราปวดท้องจนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่พอไปตรวจแล้วอีเนื้องอกก้อนใหญ่ที่เราเจอมันอยู่ข้างซ้ายนะเพื่อนอยู่ข้างซ้าย แต่ไอตัวที่ทำให้เราปวดหนักมาก จนต้องเข้าโรงพยาบาลก็คือเป็นก้อนซีสต์นะเพื่อนซีสต์ที่รังไข่ ก็นะคะหมอเขาก็ยังไม่ได้ผ่าให้นะเพื่อน ที่นี่เขาจะเป็นการแบบว่าคล้ายๆกับรักษาแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็คือเขาบอกว่าการผ่าตัดเนี่ยจะให้เป็น option สุดท้ายเลยนะ เพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลดีนะเพื่อนที่หมอเขาบอกนะ เพราะว่าการที่เราแบบว่าไม่มีรังไข่ไม่มีมดลูก มันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับผู้ป่วยไง เพราะว่าแต่ละเคสนะคะมันจะไม่เหมือนกัน เราก็ได้ถามหมอนะว่า แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าเกิดว่าต้องผ่าตัดเนี่ย ผ่าตัด <laughs> แบบว่าส่องกล้องนะคะ ที่หน้าท้องได้ไหมหมอเขาบอกว่าการผ่าตัดของเราในเคสลักษณะแบบเนี้ยส่วนมากจะต้องผ่าตัดนะคะแบบว่า ยังไงเปิดหน้าท้องค่ะเพื่อนนะเปิดหน้าท้องตรงช่วง bikini line แบบนี้เนาะ เพราะว่า ก้อนมันนะก้อนใหญ่แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องผ่าตัดมดลูกออกหรืออะไรแบบเนี้ย การเย็บการอะไรมันจะแน่นกว่าการที่เราแบบว่าส่องกล้อง อะไรแบบนี้เพราะคือ มันมีทั้งแบบว่าสามารถผ่าตัดจากทางช่องคลอดตรงสะดือนะคะส่องกล้องผ่านสะดือแล้วก็ผ่านหน้าท้องอะไรแบบนี้นะคะเพื่อน แล้วก็ผ่าตัดแบบ bikini line ก็คือหมอเขาจะพิจารณาเป็นเคส by เคสไปนะแล้วแต่คนเพราะว่า เนื้องอกเนี่ย ที่หมอเขาบอกนะคะว่า มันเหมือน fingerprint นะเพื่อนลายเหมือนลายพิมพ์นิ้วมือของมนุษย์อาหารเพื่อน ที่ว่ามันจะไม่ได้ขึ้นเหมือนกันทุกจุดเนาะ <laughs> บางคนขึ้นแตกต่างกันแค่นะคะเซนหนึ่งครึ่งเซนเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่า มีผลข้างเคียงที่แตกต่างกันอะไรประมาณนั้น บางครั้งมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ขนาดว่าคุณขนาดก้อนใหญ่แค่ไหนอะไรมันขึ้นอยู่กับจุดที่ว่าไอ้จุดตรงนั้นอ่ะ มันไปงอกอยู่ตรงไหนมันไปเกิดขึ้นตรงไหนบลูเบอร์รี่ค่ะเพื่อนบลูเบอร์รี่ที่เก็บมาปีที่แล้วเนาะ ทีนี้ ขั้นตอนการรักษา ขั้นแรกนะ หมอเขายังไม่ผ่าเขาให้รับยานะเพื่อน และไอ้ยาตัวที่หมอเขาให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีผลข้างเคียงนะมีผลข้างเคียง หรือเรียกง่ายๆก็คือ ไอ้ยาตัวเนี้ยมันก็ เป็นครอบครัวเดียวกับคีโมนั่นแหละเพื่อนนะ คือเราต้องฉีดยาคีโมเนี่ยเข้าร่างกายเรา ก็คือมันเขาอาจจะไม่ได้เรียกว่าคีโมแต่ว่ามันเป็นตัวยาที่รักษานะคะ คนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ แล้วก็พวก มะเร็งอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับนะคะช่องคลอดเบื้องต้นเลยพวกเนี้ย แล้วก็ใช้รักษาพวกเนื้องอกอะไรนะคะพวกนี้คนที่มีปัญหาเนี้ยก็คือการนะคะปริมาณการให้ยาตัวเนี้ยก็คือมันจะน้อยกว่าคนที่เป็น นะเป็นมะเร็งนะคะ มันก็จะมีปริมาณแบบว่าตัวยาที่น้อยกว่าความเข้มข้นก็จะน้อยกว่าแต่ผลข้างเคียง นะคะมันก็มีนะคะมีแบบเยอะมากพออ่านก็ตกใจและที่น่ากลัวที่สุดก็คือมันเกี่ยวกับเรื่องนะเรื่องถ้าเกิดเรา นะคะบางคนแพ้อะไรแบบเนี้ย ร่างกายก็อาจจะรับไม่ไหวแต่มันจะมีนะคะ ทั้งแบบว่า3เดือนฉีดครั้งหนึ่งกับฉีดทุกเดือนนะคะเพื่อน แล้ว มายาเนี่ยกลัวแพ้หมอก็เลยให้ฉีดนะคะ ให้ฉีดยาตัวเนี้ย ทุกๆเดือน 3 เดือนนะคะเพื่อน ขออภัยนะคะ มาต่อกันค่ะเพื่อนก็ระหว่างที่นะคะ คุยไปนะ <laughs> คุยกับน้องเขยน้องเขยก็นะคะวิดีโอคอลเข้ามาค่ะเพื่อน ก็เลยกินไปด้วยก็เลยหมดไปเลย ก็ช่วงนี้นะคะก็จะ อ้วนนะคะพยาเนี่ยน้ำหนักขึ้น ต่อให้แบบว่าควบคุมอาหารอะไรยังไงมันก็ลดไม่ได้ เพราะว่า ปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนนะมันค่อนข้างที่จะลดน้ำหนัก ยากพอสมควรนั้นเพื่อน แล้วก็ <coughs> นะคะ คุยไปถึงไหนละ <laughs> คุยไปถึงไหนละ ก็นะที่ค้างไว้ก็คือ การให้ยาเนาะก็คือ มายาเนี่ยคือหมอสั่งให้ยานะคะ3 เดือน 3 เดือน ก็เป็นการฉีดเดือนละ1 ครั้งนะคะเพื่อนเพราะว่าฉีดครั้งเดียวช็อตเดียวเลยก็คือกลัวร่างกายรับไม่ไหวเนาะเพราะว่าไอสารเคมีพวกเนี้ย เวลาเรารับเข้าไปครั้งเดียวแล้วเผื่อเราเกิดอาการแพ้ขึ้นมาแล้วนะคะไม่อยากที่จะรับยาก็คือไม่สามารถจะแก้ไขได้เนาะ ก็เลยหมอเขาก็เลยแบบว่า ให้ฉีดแบบว่าแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งปริมาณนะคะ ให้ฉีดทุกๆเดือนก็คือปริมาณก็คือจะแบ่งถัวเฉลี่ยออกมานะคะแบ่งถัวเฉลี่ยออกมาเพื่อที่ว่า ในเคสในแบบว่า เคสกรณีที่ว่าเราร่างกายเนี่ยเราสู้ยาไม่ไหว สู้อาการข้างเคียงไม่ไหวเนาะเราก็จะ ได้หยุดยาได้ แล้วก็ไปใช้ option อื่นเนาะในการที่จะ อาจจะเลือกเป็นการแบบว่า รับยาเม็ดหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะแต่อาจจะเป็นยาเม็ด ตัวอื่นแบบประเภทอื่นแต่ มันก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันอาจจะมีผลข้างเคียงน้อยกว่าแต่ประสิทธิภาพนะคะมันก็จะสู้กับไอยาตัวนี้ไม่ได้นะเพราะยาตัวนี้มันก็ ค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำให้นะคะ ก้อนนะคะก้อน พวกเนี้ยมันยุบลงนะคะยุบลงไปได้ก่อนที่จะทำการในรักษา ขั้นต่อไปเนาะเกี่ยวกับเนื้องอกอะไรแบบเนี้ย เนื้องอกถ้าเกิดว่าใครเป็นก้อนเล็กนะมันก็อาจจะได้ผลนะคะ ส่วนกรณีก้อนใหญ่ๆเนี่ยก็คือมันจะนะไม่ค่อยได้ยุบตัวมากมายนะคะเพื่อน แต่ว่าไอ้ก้อนซีสก้อนอะไรเนี่ยก็คือหมอก็บอกว่ามันก็จะนะคะ หายไปนะคะหายไป <laughs> เขาบอกแล้วเขาก็คือว่าเขาก็ยืนยันว่ามันจะต้องหายไปนะแต่เราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่ามันจะหายไปไหมเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนแล้วก็นะคะ วันพรุ่งนี้เนาะวันพรุ่งนี้เนี่ยมายาก็จะต้องไป ตรวจนมนะคะเพื่อนไปตรวจนมเพราะว่า วันที่ไป หาหมอประจำตัวเนาะวันที่3 เมษายนที่ผ่านมา ก็ เราเนี่ยก็คือได้เคยขอให้หมอเนี่ยตรวจเราแต่หมอเขาปฏิเสธนะคะเขาบอกว่าเราอายุยังไม่ถึง40นะคะก็คือว่ามันไม่ใช่ช่วงที่ว่าที่จะ ต้องมาตรวจเต้านมอะไรเงี้ยเขาก็ปฏิเสธที่จะไม่ตรวจให้เราเมื่อประมาณ เดือน3 เดือนที่แล้วเนาะอย่างเงี้ย แต่เราก็บอกหมอนะว่าเรามีอาการเจ็บนะเจ็บหน้าอกก็คือมันก็เจ็บมาพักหนึ่งแล้วแหละ เนาะแต่ช่วงก่อนๆนั้นก็คือเราไม่ได้เจ็บแต่พอหลังๆมาเรามีอาการเจ็บไงเราก็บอกแต่เขาไม่ตรวจให้แต่พอครั้งนี้พอเขารู้ว่าเราเป็นนะคะเป็นเนื้องอกนะคะเป็นเนื้องอกนู่นนี่นั่นเขาก็เลย ยินยอมที่จะตรวจให้เราเนาะยินยอมที่ตรวจให้เราพอเราบอกเราจับคำก้อนได้ด้วยตัวเราเองไง แล้วหมอเขาก็ตรวจให้เราหมอเขาก็จับคำก้อนได้แต่ว่าก้อนที่เขา จับคำได้นั้นนะคือเราก็ไม่รู้ไงว่าก้อนอะไรหมอก็เลยทำเรื่องนะคะ ส่งตัวนะคะทำเรื่องส่งตัวมายาเนี่ยไปทำเมมโมแกรมนะคะเพื่อน เมมโมแกรมไอ้เครื่องหรือว่าเรียกอย่างนึงว่าเครื่องหนีบนมนะมายาเรียกเครื่องหนีบนม <laughs> เพราะว่ามันก็จะแบบว่าเอานมวางบนแท่นแล้วก็มีตัวหนีบข้างบนเลย <laughs> หนีบนม ก็นะคะต้องไปตรวจดูว่าเราเป็นอะไรเป็นก้อนอะไรกันแน่นะคะที่เราเป็นอาจจะเป็นก้อนถุงน้ำนะคะถุงน้ำในเต้านม นะอาจจะมีผลมาเนื่องมาจากที่เราเป็นปัญหานะคะเกี่ยวกับ ซีสต์ในรังไข่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะตัวนี้ หรืออาจจะเป็นซีสต์นะคะซีสต์มันก็แบ่งได้หลายหลายอย่างมั้งนะคะ เราก็ไม่รู้นะก็หวังว่าอย่าเป็นเนื้องอกอย่าเป็นมะเร็งหรืออะไรนะคะตัวนี้ก็คือ พอที่เป็นอยู่แล้วเลยสำหรับมายาเนี่ยก็คิดว่ามันก็มากพอแล้วนะเพราะไหนจะโรคอื่นๆพวกโรคไซนัสนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างนะเพื่อน มัน เยอะนะคะเพื่อนที่มายาเป็นมาเนาะโรคที่มายาเคย มาพูดบอกเพื่อนๆนะว่าเราเป็นอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะเรา <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้ร่างกายนะคะ มันไม่ค่อยที่จะแบบว่า ยังไงอะ กระฉับกระเฉงเหมือนเมื่อก่อนนะเพื่อนมันมีอาการแบบว่า ปวดท้องปวดหลังปวดสะโพกนะเพื่อนแล้วอาการปวดเข่าของมายาเนี่ยที่มันไม่ดีขึ้นเลยนะ อาจจะเป็นสืบเนื่องมาจากว่าปัญหาที่เราเป็นนี่ก็ได้นะเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือไปทำกายภาพบำบัดนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้ดีขึ้น นะมันดีขึ้นมาตรงที่ว่าเราเดินได้นะคะมันเดินได้นู่นนี่นั่น นะแต่บางครั้งมันก็กลับมาทรุดมั่งอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราได้เดินได้ออกกำลังกายมั่งนู่นนั่นเข่าเรามันก็แข็งแรงขึ้น แต่พอช่วงหลังๆมานะคะ มายามีอาการปวดเอวปวดสะโพกนะที่แรกก็นึกว่ามันมาจากหัวเข่าที่เราเป็นปัญหาเนาะแต่พอมาเป็นแบบนี้ก็คือมันคงไม่ใช่ละที่เราปวดเอวนะคะปวดเอวปวดสะโพกนะคะหมายถึงว่าเอวเนี่ยคือไอ้เนี่ยช่วงเอวเราตรงเนาะมันก็ปวดทั้งสองด้านนะคะเพื่อน ปวดทั้งสองด้าน บางครั้งก็ ด้านนี้ปวดหนักด้านขวาปวดน้อยนะคะสลับกันไปบางครั้งก็ปวดพร้อมๆกันเลย นะสะโพกนู่นนี่นั่นเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือคิดว่ามันไม่ใช่ความปวดที่เป็นเนี่ยมันไม่ได้เป็นมาเพราะเข่าแหละมันเป็นเพราะที่เราเป็นเนื้องอกแล้วก็เป็นไอ้ซีสต์ที่รังไข่เนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้เราปวดนะเพื่อน ก็คิดว่าคงจะเป็นแบบนั้นแหละเพราะว่ามันนะคนที่เป็นปัญหาตรงนี้ส่วนมากก็จะมีปัญหาตรงนี้เนาะ ก็นะคะ ชีวิตคนเราเนาะมี แค่3 วันนะเพื่อนนะ <laughs> มีแค่3 วันก็คือเมื่อวานวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็คือเมื่อวาน อะไรที่นะคะเราอาจจะทำผิดพลาดไปหรือ อาจจะทำดีหรือไม่ดีแล้วไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้เนาะแต่วันเนี้ย สิ่งที่มายาเป็นนะคะเป็นนู่นเป็นนี่ป่วยนู่นนี่นั่นนะ มายาก็ยังคงต้องใช้ชีวิตแล้วก็ทำหน้าที่ของมายาก็คือพยายามที่จะใช้ชีวิตนะคะให้เหมือนคนปกติให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อน ส่วนพรุ่งนี้นะคะมายาก็ไม่รู้ว่า ตัวมายาเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะแต่สิ่งที่เรา นะคะ หวังที่สุดก็คืออย่าได้เป็นโรคร้ายแรงนะคะโรคร้ายแรงถึงขั้นที่ว่าต้องมาเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรนะคะเพื่อน ก็เนี่ยค่ะคือสิ่งที่เรา นะคะสิ่งที่มายาวาดหวังนะ <laughs> วาดหวังก็คือหวังเอาไว้แหละว่าอย่าเป็นเพราะว่า เรายังมีนะคะครอบครัวที่ต้องดูแลนะคะเป็นห่วงนะคะครอบครัวที่เมืองไทยนะ ก็อยากกลับที่จะนะคะอยากจะกลับไปเมืองไทยไป ดูแลสวนนะไปทำสวนทำไร่ทำสวนปลูกผักนะคะใช้ชีวิตแบบที่เราใฝ่ฝันไว้นะ ชีวิตที่มายาใฝ่ฝันเนี่ยคือมันไม่ใช่ชีวิตที่เลิศหรูนะคะเพื่อน มันเป็นชีวิตที่แบบว่า simple มากๆค่ะเพื่อนเป็นชีวิตที่แบบ slow life อะค่ะเพื่อนที่ว่า ไม่ต้องมีการแข่งขันนะไม่ต้องมีการแข่งขันไม่ต้องมีการชิงดีชิงเด่นไม่ต้องมีการ แบบยังไงอยู่แบบ ชาวบ้านนะเพื่อนนะไม่ต้องดิ้นรนมากมายก็คือ คำว่าดิ้นรนของแต่ละคนเนี่ยมัน ไม่เหมือนกันนะเพื่อนบางคนคำว่าดิ้นรน ของเขาอะเวลาเขาเห็นเราทำงานในไร่ในสวนหรือว่าขายของหรืออะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าเราเนี่ยลำบากต้องดิ้นรนแต่สำหรับ ตัวมายาและครอบครัวเนี่ยคิดกันว่าการที่เราทำแบบนี้มันไม่ใช่เรียกว่าดิ้นรนนะคะมันเป็นการที่ว่า เราได้ทำในสิ่งที่ว่าเกิดเป็นคนนะคะเราก็ต้องทำงานทำนู่นทำนี่เนาะ แต่ว่าชีวิตแบบ นั่งนั่งนอนนอนสำหรับพวกเราเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตที่พวกเราต้องการนะเพื่อนเพราะว่าการจะมีคุณภาพชีวิตมัน นะคุณภาพชีวิตที่ดีมันไม่ได้อยู่ที่ว่า เรานะคะนั่งนั่งนอนนอนกินกินหรือว่า ไปเที่ยวไปช็อปไปอะไรแค่นั้นนะสำหรับตัวมายาเนาะ แต่สำหรับคนอื่นเราไม่รู้นะเพราะว่าชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกัน การที่เรานะคะจะต้องทำงานบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะเพื่อนที่จะต้อง ดิ้นรนนะคะ สู้เพื่อปากท้องนู่นนี่นั่นส่วนใครที่เขาบอกว่า ร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ วิธีการดิ้นรนของพวกเขาอาจจะไม่เหมือนเราเขาอาจจะดิ้นรนแบบว่าสบายๆก็คือไม่ต้องทำอะไร อยู่ที่บ้านแบบสวยๆนะคะ <laughs> อยู่ที่บ้านแบบสวยๆนั่งกินนอนกินเพราะว่าเขามีคนทำให้เขาไงเขามีบริษัทนู่นนี่นั่นเขาก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะถึงเวลาก็ไปเซ็นเอกสารไปประชุมนู่นนี่นั่นก็คือเขาก็ดิ้นรนในอีกแบบหนึ่งของเขาเนาะอะไรเงี้ยส่วนเราคนธรรมดาเราก็ต้องดิ้นรนในอีกแบบหนึ่งของเราใช่ไหม ก็เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้น เราไม่ได้กลัวตัวมายาเนี่ยไม่ได้กลัวว่า อุ๊ยกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วจะต้องมาทำนู่นทำนี่ นะคะทำไร่ทำสวนค้าขายหรืออะไรนะ มันเป็นสิ่งที่มายา ปรารถนานะคะปรารถนาและใฝ่ฝันที่ อยากจะกลับไปทำนะคะ ใครก็อยากสบายทุกคนนะคะเพื่อนแต่สิ่งที่มายาทำเนี่ยมายาคิดว่า มันก็ไม่ได้อะไรมากมายเพราะคือเราเหนื่อยเราก็หยุดนะเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ลำบากอะไรประมาณนั้น แต่ที่เราทำก็คืออย่างน้อย เหมือนกับว่าชีวิตเรามีค่าเพื่อนนะ เราอยากให้ชีวิตเรามีค่าดีกว่าว่าเรามานั่งนั่งนั่งนอนเฉยๆใช้เงินไปวันๆอะไรประมาณนั้นเงินที่เราเก็บสะสมมาได้หรืออะไรมันก็อาจจะ ลดน้อยลงไปเนาะชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนนะคะเพื่อนบางครั้งเพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยมายาเนี่ยดูแข็งแรงไม่น่าเลยว่าจะป่วย เยอะมากมายหลายโรคนะคะเพื่อน ก็คือ ตัวมายาเองเนี่ยป่วยนะคะ ทุกวันนี้นะยังนั่งเย็บผ้าอยู่นะวันไหนถ้าเกิดว่าไม่ได้ปวดท้องหนักๆหรือว่าไม่ได้ปวดหลังปวดสะโพกหนักๆที่ยังพอนั่งได้มายาก็ยังทำนะคะ เย็บผ้านู่นนี่นั่นมันเป็นสิ่งที่เรารักค่ะเพื่อนนะแล้วจะแบบว่าที่นี่ก็คือเราจะมานั่งรอแบบว่า ให้หมอรักษาเราให้หายทีเดียวแล้วกว่าจะหายมันอีกกี่เดือนนะคะเพื่อนอีกกี่เดือนอีกกี่ปีหรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้เนาะนะ แล้วจะให้เรามานั่งเฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรมายาทำไม่ได้เนาะ การพักผ่อนก็คือมายาว่าพักผ่อนตอนกลางคืนเนี่ยมันก็มากพอแล้วนะแล้วเรายังต้องมานั่งพักผ่อน ช่วงที่แบบว่า ตอนเช้าอีกเหรอก็คือตอนเช้าก็ เราก็ทำนู่นทำนี่นะถ้าเกิดเรายังเดินได้นะสำหรับมายานะยังเดินได้ บางครั้งปวดท้องมากแต่ยังต้องทำกับข้าวนะทำกับข้าวให้สามีกินเพราะว่าสามีมายาแกไม่ได้มาทำกับข้าวให้มายานะเพื่อนต่อให้มายาป่วยแค่ไหน ก็ต้องดูแลตัวเองนะเพื่อน ไม่เหมือนที่เมืองไทยเนาะที่เมืองไทยเราป่วยแล้วก็ไปซื้อของกินที่ก็ทำ สำเร็จรูปแล้วแต่ที่นี่ถ้าเกิดเราอยากกินอาหารไทยนะเพื่อนมันไม่มีนะเราก็ต้องกินนะเพราะอาหารบางอย่างเนี่ยมายาก็คือไม่สามารถที่จะกินได้ ทุกอย่างนะตอนนี้ก็คือต้องควบคุมอาหารโดยเฉพาะพวกนะพวกเนื้อพวกหมูพวกไก่หรืออะไรเงี้ยก็คือไม่กินนะส่วนอาหารทะเลเนี่ย พวกอะไรเงี้ยก็คือจะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่เพราะปกติแล้วจะแพ้หอยเนาะแพ้หอยแพ้อะไรเงี้ยปลาหมึกก็ไม่ค่อยได้กินเพราะกินแล้วบางทีเราไม่ย่อยไงกระเพาะเราไม่ย่อย แล้วก็นะคะจะกินตอนนี้จะเน้นกินก็คือกินปลากินไข่อะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนนะแล้วก็ผักส่วนผักที่นี่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วผักใบเขียว มันก็ไม่ค่อยจะมีเราก็กินเท่าที่มีนะเพื่อนกินเท่าที่มี ก็วิถีการใช้ชีวิตของคนป่วยนะคะ <laughs> ที่อยู่ที่เมืองนอกมันก็ค่อนข้างที่จะ ต้องต่อสู้นะคะเพื่อนหมายถึงว่าต่อสู้ในเรื่องอาหารการกินเนาะแล้วก็หลายๆอย่าง แล้วก็ขั้นตอนการรักษาของหมอเขาก็แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศเนาะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเหมือนกันหรืออะไรยังไงเนาะ ก็ต้องนะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยน วิถีนะ อย่างบางครั้ง ครอบครัวมายาที่เมืองไทยเขาก็ถามนะว่าทำไม มายาไม่อยากกลับมารักษาตัวที่เมืองไทยหรออะไรเงี้ย ก็คือรักษาที่นี่มันฟรีอ่ะเพื่อนเนาะแล้วเราอยู่ที่นี่นะตอนนี้เราก็รักษาที่นี่นะเพื่อน เพราะว่าประวัติการรักษาของเราอะไรเราก็อยู่ที่นี่แล้วอย่างเงี้ยจะให้เราต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ไปรักษาที่นู่นใหม่หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยเนาะมัน ก็อาจจะต้องแบบใช้เงินใช้ทองนู่นนี่นั่นแต่ว่าเรารักษาฟรีที่นี่อยู่แล้วเราก็เลยรักษาที่นี่นะเพื่อน ก็ไว้เป็นเรื่องของอนาคตเนาะการที่จะรักษาตัวที่เมืองไทยแต่ว่าไม่รักษาตัวที่ไหนเลยดีที่สุดนะคะคนเราเนี่ยก็คือต่อให้ร่ำรวยขนาดไหนถ้าป่วยนะคะมันก็เงินทองมันก็ซื้อไม่ได้นะคะเพื่อน ซื้อโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้เนาะ ก็นะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวมาคุยกับมายาใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ